Gold spot เปิดเดือนเมษายนพุ่ง 30 ดอลลาร์ ขึ้นทำสถิติใหม่ที่ 2,265 ดอลลาร์ แนวโน้มยังไปได้ต่อ ส่วนทองไทยบวกแรงไม่แพ้กัน จ่อทะลุ 39,000 บาท สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้จันทร์ที่ 1 เมษายน GoldAround ก็ยังมีข่าวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับ ราคาทองคำทั้งทองคำไทยและ gold spot เปิดเดือนใหม่เมษายนได้อย่างร้อนแรงอีกแล้วนะครับ ราคาพุ่งทะยานทำสถิติใหม่ทั้งคู่เลยเดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกันนะครับเราไปดูราคาทองคำไทยกันก่อนเลยครับเปิดตลาดต้นเดือนเมษายนต้นสัปดาห์ใหม่เพิ่มขึ้นอย่างร้อนแรงนะครับเช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันเพิ่มขึ้นมา350 บาททำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง 96.5 อยู่ที่ 38,900 บาทราคารับซื้ออยู่ที่ 38,800 บาทขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ 39,400 บาทราคารับซื้อ 38,097 บาท 8 สตางค์นะครับคำนวณจากเงินบาทที่36 บาท 40 สตางค์นะครับเรามาดูภาพรวมราคาทองคำไตรมาสแรกการปรับเพิ่มขึ้นมามากถึง 4,900 บาทยังไม่รวมวันนี้นะครับหากดูเฉพาะเดือนมีนาคมราคาทองคำไทยปรับเพิ่มขึ้นมา 3,850 บาทแล้วก็หากดูเฉพาะสัปดาห์ที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นมาถึง 1,150 บาทเลยนะครับส่วนเช้านี้ที่ราคาเปิดบวกแรงนะครับเนื่องจากราคา gold spot ได้ขยับเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณสัก30 ดอลลาร์นะครับหลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อวันศุกร์ตลาดทองคำสหรัฐปิดทำการแต่ว่ามีตัวเลขเศรษฐกิจออกมาซึ่งหนุนราคาทองคำทำให้เอฟเฟกต์มาเกิดขึ้นในช่วงเช้าวันนี้นะครับทางนี้ฮั่วเซ่งเฮงมองว่าสัปดาห์ก่อนราคาทองคำแท่งปรับขึ้นสู่ all time high ใหม่แต่ช่วงปลายสัปดาห์เงินบาทแข็งค่าเล็กน้อยจึงกดดันราคาทองคำแท่งเล็กน้อยนะครับจากนักลงทุนต่างชาติซื้อพันธบัตรไทยแต่แนะนำให้คนที่ถือทองไว้ก็ let profit run นะครับโดยฮั่วเซ่งเฮงให้แนวรับที่ 38,300 บาทและก็ 38,200 บาทส่วนแนวต้านอยู่ที่ 38,850 แล้วก็ 38,950 บาทก่อนจะไปดูราคา gold spot ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยนะครับที่สนับสนุนการทำงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องเริ่มจาก YLG Bullion International จำกัดบริษัทอินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัดบริษัทออสซิลิสจำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัดบริษัทชายนิ่งโกลด์จิวเวลรี่จำกัดบริษัท TDC โกจำกัดบริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัดและบริษัทออโรราเทรดดิ้งจำกัดเราไปดูราคา gold spot สัปดาห์ที่ผ่านมาเลยนะครับปิดเพิ่มขึ้นมา96ดอลลาร์มาทำจุดสูงสุดที่ 2,236 ดอลลาร์ขณะที่ภาพรวมเดือนมีนาคมปิดเพิ่มขึ้นมากถึง190ดอลลาร์นะครับหรือว่า 9.27% ขณะที่ราคาทองคำเช้านี้นะครับได้ปิดบวกมาอีก30ดอลลาร์ขึ้นมาทำสถิติใหม่ที่ 2,265 ดอลลาร์รับตัวเลขเงินเฟ้อ PCE เดือนกุมภาพันธ์ที่ประกาศเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาออกมาตามคาดการณ์นะครับขณะที่ประธานเฟดยังเผยว่าตัวเลขดังกล่าวสอดคล้องกับสิ่งที่เฟดต้องการทำให้ตลาดผ่อนคลายมากขึ้นนะครับแต่เนื่องจากวันศุกร์ตลาดปิดทำการเนื่องในวันกู๊ดไฟเดย์จึงหนุนให้ราคามาพุ่งแรงในช่วงเช้าวันนี้นะครับส่วนสัปดาห์นี้เองยังคงต้องจับตาสถานการณ์ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าจะมีการประกาศตัวเลขแรงงานไม่ว่าจะเป็นตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนทั่วประเทศของ ADP นะครับการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเดือนมีนาคมในวันศุกร์ค่าจ้างเฉลี่ยต่อชั่วโมงและก็อัตราการว่างงานเดือนมีนาคมนะครับด้านอินเตอร์โกมองว่าเช้านี้ราคา gold spot พุ่งขึ้นกว่า 1% ทะลุ 2,260 ดอลลาร์ขึ้นมาได้นะครับขารับดัชนี PCE ของสหรัฐออกมาสอดคล้องกับที่คาดการณ์ของนักวิเคราะห์นะครับทำให้นักลงทุนมีความมั่นใจว่าเฟดจะเริ่มปรับลดดอกเบี้ยในปีนี้นะครับแต่วันนี้ต้องติดตามดูตัวเลข PMI ในช่วง 3 ทุ่มนะครับกลยุทธ์การลงทุนทางอินเตอร์โกแนะนำรอย่อซื้อที่ 2,225 ดอลลาร์หรือว่า 38,550 บาทนะครับส่วนแนวต้านไม่ได้ให้มานะครับขณะที่ ออโรรา เทรดดิ้ง ระบุว่าราคา gold spot ได้สร้างจุดสูงสุดใหม่ได้สำเร็จจึงเป็นการยืนยันรูปแบบแนวโน้มขาขึ้นอีกระลอกนะครับแต่การขึ้นมาชุดนี้นะครับค่อนข้างจะรวดเร็วจึงมีโอกาสสูงที่จะถูกเทขายทางระยะสั้นนะครับนักลงทุนสามารถลดความเสี่ยงได้ด้วยการรอเข้าซื้อที่แนวรับแล้วก็ขายกำไรเมื่อราคาขยับใกล้แนวต้านถัดไปแถว 2,245 2,250 แล้วก็ 2,260 ดอลลาร์ส่วนแนวรับอยู่ที่ 2,235 2,220 แล้วก็ 2,210 ดอลลาร์ตัดขาดทุนหากราคาต่ำกว่า 2,200 ดอลลาร์ส่วน YLG มองว่าราคา gold spot มีแรงซื้อเพิ่มขึ้นแล้วก็ทำจุดสูงสุดใหม่ตลอดการต่อเนื่องนะครับสร้างมุมมองเชิงบวกเพิ่มขึ้นหากราคาลงมาทดสอบแนวรับแถว 2,242 หรือว่า 2,223 ดอลลาร์และยังสามารถยืนได้อาจเกิดแรงซื้อทำให้ราคาปรับตัวขึ้นต่อนะครับ YLG แนะนำเปิดสถานะซื้อเก็งกำไรระยะสั้นบริเวณแนวรับดังกล่าวคือ 2,242 ถึง 2,223 ดอลลาร์นะครับตัดขาดทุนหากหลุด 2,223 ดอลลาร์แล้วก็ทยอยปิดสถานะซื้อทำกำไรหากราคาปรับตัวขึ้นทดสอบแนวต้านแถว 2,266 ถึง 2,283 ดอลลาร์ปิดท้ายที่ SCD Gold มองว่าเช้านี้ตลาดทองคำเปิดกระโดดตามอารมณ์ตลาดที่ร้อนแรงนะครับหลัง PCE สหรัฐลดลงกว่าที่คาดนะครับโดยราคาขึ้นมาทดสอบ 2,250 ดอลลาร์อย่างง่ายดายนะครับและก็สามารถยืนได้ด้วยโดยมีเป้าหมายถัดไปที่ 2,270 ถึง 2,300 ดอลลาร์กรณียืนไม่ได้เพราะตัวเลขสัปดาห์นี้จะไหลลงไปที่ 2,190 แล้วก็ 2,210 ดอลลาร์ดังนั้นสัปดาห์นี้ความผันผวนของราคา gold spot ยังมีความเสี่ยงมากอยู่นะครับกลยุทธ์การลงทุน SCD Gold แนะนำ gold spot ขึ้นแรงๆและเร็วๆแบบนี้ต้องระวังความผันผวนเช่นเดิมนะครับการเทรดต้องสั้นๆไวๆตามแนวโน้มระยะสั้นเท่านั้นและก็ปรับพอร์ตเงินให้สมดุลตลอดเวลาเพราะราคาทองสามารถพลิกเกมได้ง่ายตามภาวะข่าวแล้วก็ราคาขึ้นมาแรงครบ1เดือนพอดีนะครับแนะนำก็อย่าเทรดเกินตัวนะครับหูตาต้องไวถ้าราคาเริ่มโดนเทขายทำกำไรนะครับนอกจากนี้เงินบาทยังคงหนุนทองไทยต่อเนื่องนะครับจึงแนะนำลดการเทรดลงนะครับอันนี้ก็คือข้อมูลที่ GoldAround หยิบยกมาฝากกันในช่วงแรกของวันนะครับราคาทองคำยังคงร้อนแรงต่อเนื่องทิศทางจะเป็นยังไงเดี๋ยวตอนบ่ายพูดคุยเพิ่มเติมกับผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์ของทาง Shining Gold Bullion นะครับมาดูมุมมอง Shining Gold เลยครับมายืน 2,265 ได้เป้าหมายถัดไปอยู่ที่เท่าไหร่ 2,300 2,315 เป็นไปได้หรือไม่ทองคำไทยเองอาจจะทะลุ 39,000 หรือไม่เดี๋ยวมาฟังในช่วงบ่ายนะครับช่วงนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของ GoldAround ด้วยนะครับทั้งทาง YouTube ทางเพจแล้วก็ทางเว็บไซต์ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ